สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ มีคำถามหนึ่งถามมาว่าลุง เวลาเล่นเกม ไลน์เรนเจอร์ ในแอปโคลน ทำไมถึงไม่มีเสียง อย่างเช่น แอปโคลนแอปนี้ เดี๋ยวจะเข้าไปให้ดูก่อนนะฮะ ปึ๊บ กดเข้าเกมฟรับ นะครับ ฟรับ นี่ เข้าเกมแล้วนะจ๊ะ ก็น้องๆที่เห็นแอปโคนเห็นชื่อแอปโคนเมื่อสักครู่นี้ก็ จำไว้ด้วยนะครับว่าแอปโคนแอปไหนที่มันไม่มีเสียงนะครับ อันนี้จะเห็นว่าเข้าเกมเป็นที่เรียบร้อย เปิดเสียง เปิดอยู่ เอ๊ะ ทำไมไม่มีเสียง ปิด เปิด ไม่มีเสียง นะครับ อ้าว อันนี้คือแอปโคน อันนี้ที่ชื่อว่า Two Account หรือว่า อันนี้นะครับ Two Account ที่เป็นรูปขาวๆม่วงๆนี่นะครับ ต่อไป เราไปเข้าแอปโคนที่ชื่อว่า Dual Spread กันบ้างนะครับ Dual Spread ฟรับ เข้าไป มันก็จะมีโฆษณาตรงนี้แป๊บหนึ่งนะฮะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวลุงตัดทิ้ง ก็เข้าไป ปึ๊บ อ้าว ทำไมแอปโคนแอปนี้มีเสียง ปิด ปิดได้ เปิด อ้าว เปิดได้ นี่นะฮะ เลือกใช้กันให้ถูกนะครับ ไม่บอกว่าดีหรือไม่ดีอย่างไร เมื่อกี้เห็นหน้าตากันแล้ว นะครับ ต่อไป แอปโคน อีกแอปหนึ่ง ไปดูกันนะฮะ อีกแอปหนึ่ง แอปแรกนี้ไม่มีเสียง แอปที่2อันนี้มีเสียง แอปที่3 Multi Spread โชะ เข้าไปครับ ฟรับ เลือกใช้กันให้ถูกนะจ๊ะ อ้าว อันนี้เป็นแอปที่ 3 ของแอปโคนนะครับ เฟรบแอปนี้เข้ามาแล้ว เข้ามาแล้วเปรบ มีเสียงเกมไหม ไปทดสอบเฟรบ เปิด มี ใช้ได้ เลือกกันให้ถูก นี่นะครับแอปที่ 3 มีเสียงเกมนะครับปึ๊บปึ๊บปิดเปิด นี่นะครับ อ้าว เห็นแล้วนะครับ3แอปแล้วนะครับ ต่อไป แอปที่ 4 ก็จะเป็น สีม่วงๆตัว S Multi Account นะครับแอปที่ 4 ฟรับ เข้าไป มันก็จะใช้เวลานิดนึง นะครับเนี่ย อ้าวมาแล้วนะครับ ปึ๊บ เข้าสู่เกม แอปที่ 4 ใช้เวลาสักครู่นะครับในการเข้าเกมแต่ละ ID นะครับ แล้วครับ ปึ๊บ 100% นี่นะครับอ้าวทดสอบการเปิดเสียงสิ มีเสียงไหม ฟรึบ อ้าว แอปที่ 4 เงียบนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับเงียบนะครับ แล้วก็ไปดูชื่อกันให้ดีนะครับว่าควรจะใช้แอปโคนแอปไหนนะครับ ต่อไป แอปที่ 5 นะครับเวลาไปเล่นเกม LINE Ranger แอปที่ 5 นะครับเป็นแอปนี้นะฮะ แอป 1 แอป 2 แอป 3 แอป 4 ดูให้ดีนะจ๊ะเห็นยังเห็นข้อสังเกตหรือยังว่าแอปไหนมีเสียงแอปไหนไม่มีเสียง อันนี้คือไม่มีเสียงขาวขาวม่วงม่วง ขาวขาวม่วงม่วงไม่มีเสียงแต่แอป อันนี้มีเสียง Dual Space กับ Multi Space มีเสียงต่อไปเป็น Parallel Space นะครับ ไป ชุบ เข้าสู่เกม อ้าวเข้ามาแล้ว ทดสอบ เสียงกันหน่อย เฟรบ เปิดเสียงสิ ได้ยินไหมครับ เห็นไหมฮะปิด เปิด ปิด นะครับ อ้าวก็รู้กันแล้วนะครับทั้งหมด5แอปโคลนที่ เอามาให้ดูกันตรงนี้ ก็ให้น้องๆไปเลือกใช้กันให้ถูกก็มี3แอปที่ใช้ได้อีก2แอปเสียงไม่ออกนะครับเสียงไม่ออกก็คือแอปสีม่วงๆอันนี้กับอันนี้ ส่วน Dual Space Multi Space แล้วก็ Parallel Space ใช้งาน ได้มีเสียงเอฟเฟกต์มีเสียงเกมด้วย นะครับอ้าวขอบคุณการรับชมด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้ากับช่องลุงมานีชูใจ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับจุ๊บจุ๊บ